เห็นไหม เห็นไหม
ทำไมทำไม
เห็นไหม
เป็นไร
เห็นไหม เอามันไปแล้วแหละไปแล้วแหละไอตัวปึ๊กชุ่มปึ๊กปึ๊กไปนอนไปแล้วแหละ ชุ่มไปหนังสือนั่นอีหลี ไปนอนไปแล้วไปนอนไปแล้ว คือไม่ใช่จะไปพูดอะไรก็ได้ในโซเชียลน่ะไม่ใช่ว่าจะพูดอะไรก็ได้ ทุกอย่างมันมีการ register มันมีการลงทะเบียนทุกอย่างก่อนที่คุณจะมีอินเทอร์เน็ตเล่นหนึ่งเครื่องเนี่ย บัญชีของคุณหนึ่งอันเนี่ย มันประกอบไปได้หลายๆอย่างที่คุณมองไม่เห็น เลข ไอ พี Serial Number อ่า แมค Address หรือว่าเป็น Dynamics ดี เอ็น เอส Server ของคุณเอง
นี่คุยกับสายโปรแกรมเมอร์เป็นไงล่ะ
หรือว่าเป็น ทะเบียนของคุณเองมันทุกอย่างมันถูกลงทะเบียนไว้หมด นะครับลงทะเบียนด้วย บัตรประชาชนของคุณ ที่อยู่ของคุณ อืม เออเข้าใจป่ะ
คุยกับโปรแกรมเมอร์เป็นไงล่ะ
ฉะนั้นแล้วมันตามตัวได้มันไม่ใช่ตามตัวไม่ได้เรื่องพวกนี้เขาไม่ต้องสืบเลยเขาสืบแป๊บเดียวถ้าเขาอยากจะรู้ว่า
ชัดเจน
ข้อความมันเป็นของใครมาจากไหน เขารู้แค่นิดเดียวเขาไม่ต้องระบุว่าโปรไฟล์คุณเป็นโปรไฟล์อะไรหรอกแต่เขารู้หมดเลย เข้าใจบ่อย่าปึก สิได้เสียเงินเนี่ยกับความปึกเจ้าของหลายเติบอยู่ดิซุ่มบัวนั่นบ่มีความคิดนั่นน่ะ
ทุกคน
ซุ่ม
ดิมีไม่ได้พูดอะไรเลย
เข้าใจบ่
ดิดิพูดมีพูดไม่ทันเลย
บ่แมนบ่บ่ไม่ใช่พูดเลยนะคือพูดให้เอาบุญไงว่าคุณไม่ใช่ที่คุณจะไปพูดอะไรให้ใครก็ได้ในโซเชียลอ่ะ ถ้าอยู่ใกล้ๆเขาตบไปเลยด้วยนะ อ่า อยู่ใกล้ๆคุณยังไม่ได้เขาก็สืบนะเขาปามือใส่เลยเด้น่ะ เขาตบปั๊บไปเด้อ่ะนะบอกเลย แล้วเขาก็จะบอกว่า ไม่มีใครตามตัวเขาได้ ไม่มีใครรู้จักเขาไม่ได้แสดงตัวตนรูปโปรไฟล์ไม่เกี่ยวนู่นนี่นั่นไม่ได้แสดงตัวตนไม่ได้ระบุอะไรจะพูดอะไรก็ได้ง่ายๆอย่าคิดว่าเขาตามคุณไม่ได้นะอย่าปึกเด้ เออ เข้าใจบ่นี่เข้าใจบ่
พอคนนี้มาแล้วมีพูดไม่ทันเลย
อะไร
เพราะใคร
ไหนบอกอยากฟังกัปตันมาไงนี่กัปตันมาแล้วนี่ไง
มัน ไม่มีว่ามันมีว่าวไม่ทันเลยนะว้าวว่าวไม่ทันเลย
ก็บอกกันชอบกัปตันชอบกัปตันไหมเหรอนี่ไง นี่อ่ะผัวคนที่สองอ่ะ เพิ่นแล้วถือว่าถือใจเพิ่นแล้วว่าถือใจเพิ่นแล้วเพิ่นว่าถือใจเพิ่นแน่เนี่ย เขินเว้ยเขินเขิน
ถ้าผัวคนที่ไม่ถ้าผัวคนที่สองถ้าอุ้ย ใจปิดประตูลูกถ้า
ว่าถือใจแน่เขิน
ถ้าถ้าเป็นถ้าเป็นเมียกับตันคือต่อเขาต้องเป็น superwoman นะ สะกิดทั้งคืนไม่หยุดเลยนะ
ว่าถือใจแน่เขินแล้วเขิน เขินเขินน้ำเขิน มันยังจิปีกูอยู่เลย เมื่อกี้ยังจะข่มขืนกูอยู่เลยไม่ได้เขิน งี้เหรอ ทำไม ไม่เห็ดหนาตรง
วิทำไมคิ้วหนูมันไม่เข้มเหมือนคิ้วดีเลยวะหนูเขียนมาแล้วเนี่ย
จักจัก บักเสียหุ่นเข้มกับคิ้ว มานี่ดู
เสปิดห้องให้แล้วอ่ะเสปิดห้องให้แล้วอ่ะให้อยู่สองคนแล้วอ่ะ
มานี่สิ ไม่ได้ไม่ได้ปิดไม่ได้กูโดนแน่วันเนี้ย แคปแคปได้แคปแคปซีแคปไปลง
แล้วให้ลงว่าอะไรแคปชั่น
ก็ลงเลย อยากลงอะไรก็ลง เมื่อวานเจออยู่ร้านโอชิเน่โอ้มีคนเจอเราด้วยเหรอ
เฮ้ย จริงเหรอ
รู้ได้ไง
ที่กูตอบไปกับเสสองคนเหรอ
ทำไม เหรอ
ที่ตอบไปกินกับเสสองคนเหรอ
ไปกันสามคน
เสต้องฉลาดมากเลยนะ
หืม
เสต้องฉลาดมากเพราะกินปลาเข้าไป
ฉลาดมากเลยเหรอ
น่าจะเป็น
ไปกินปลาอุ้มันกินเยอะนะวันนั้นน่ะ
อืม
วันนั้นจริงๆวันนั้นก็พามันไปเหมือนกันก็พามันไปก่อนแล้วก็ ก็เอ่อสิบห้ารายการมั้งมันกินอ่ะ
อืม
สิบห้ารายการ
แต่เมื่อวานหนูกินได้น้อยมากเลยนะ
หืม
หนูเขิน
เขินเหรอนั่นเขินแล้วเหรอ
ไม่แกล้ง
นั่นเขาเรียกว่าเขินเหรอนะ
นี่มีเองไม่แกล้งเขินไหมว่านเขินไหม
ไม่เขินไม่เขิน
ไม่พูดไม่พูดด้วยนะเป็นคนคุยไม่เยอะใช่ อยู่สองคนคุยไม่เยอะนะ
ไม่เยอะไม่เยอะไม่เยอะ
รีวิวไหมรีวิวน่ารักมากน่ารักน่ารักมาก
เดี๋ยวมันพูดคำว่ารีวิวไม่ได้มันจะบล็อก
อ๋อเหรอ
เขาจำไว้เลย เดี๋ยวพูดทีเดียวคำว่ารีวิว
อืม
คำว่าขาย
แม่ค้าพ่อค้าไม่ใช่
คำว่าวันนี้คำว่าวันนี้เท่านี้ราคาคำว่ามูลค่า คำว่าตัวแทนคำว่าอะไรอย่างเงี้ยมันจะบล็อกหมดเลย มันจะปิดการมองเห็นแม้กระทั่งก่อนที่จะไลฟ์สดเนี่ย มันก็จะบอกเลยว่าในนั้นน่ะมีแบรนด์หรือเปล่า มีแบรนด์ที่คุณจะแสดงสินค้าอะไรหรือเปล่าบางอย่างหรือเปล่าอะไรเงี้ยนี่ก็พูดเลยนะ อาจจะโดนบล็อกได้แต่ว่าบล็อกก็ไม่เป็นไรบล็อกกูก็สมัครใหม่ ระวังแบบโดนบล็อกนะ
อ้าว ลูกกอกน้อยของครู
จะไปใส่หรอ
ลูกกอกน้อยน่ารักตัวนี้ตัวนี้เดี๋ยว ตัวนี้เดี๋ยวนะ ตัวเล็กอ่ะไม่รู้เล็กกว่า
อ่า ก็พูดเฉยๆพูดเฉยๆเดี๋ยวกลัวแบบ ไม่ได้แบบกลัวโดนบล็อกนะแต่ว่าเราก็ต้องทำตามกฎเขาเพราะว่าเขามีกฎระเบียบให้
อืมอืม
เขามีกฎระเบียบให้อ่านชัดเจน
ดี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 เขาถามว่าฝากไข่ได้ยัง
ฝากใครยัง
ฝากไข่ยัง ฝากไหม ต้องฝากจริงๆคนอายุสี่สิบกว่ามันจะมีค่าใช้จ่าย
ฝาก
เรื่องนี้เข้ามาเพิ่มเติม
ฝากทำไม
ต้องมีต้องต้องมีวีเลิฟไงต้องดาวหลาน
มัน มันยังไม่ได้ ตอนนี้มาเหรอ
ไม่ใช่ดีฝากไข่ฝากไข่มันสำเร็จไก่สำเร็จมัน
ฮะ
<laughs> ฝากไข่หนูคนเดียวฝากไข่หนูไง
อ๋อเหรอเหรอ
ฝากไข่หนูมันไม่ได้เกี่ยวดีมันยังไม่ต้องเสียตัวตอนนี้
อ๋อ
อ่าดียังไม่ต้องอ่าไม่ลำบากไม่ลำบาก
นึกว่าจะให้อะไรตอนนี้ไม่พร้อมนะไม่เอาไม่เอาไม่ทัน
ทุกคนเห็นป่ะพอทุกอย่างไม่ลงตัวดีเขาเริ่มปฏิเสธแล้วเห็นป่ะเขาเริ่มไม่เอาแล้วเห็นป่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่เอาอย่างนั้นมันถึงไม่ถึงเวลา
เขา
บ้าเหรอจะหยุดเพิ่งคบกันมาให้ปี้กันไม่ได้มันบ้าเหรอ มันต้องทำตามเรื่องตามราวไปตามทีละขั้นตอนตาม step ไปสิ อะไร
ฝากไข่ไงฝากไข่ไม่เกี่ยว
เออไม่เกี่ยวก็ไปทำเอาเองเรื่องเรื่องส่วนตัว
ไข่ดีไข่ดีกับไข่หนูไข่ดีไข่หนูคนละ
เออก็ไปทำเอาเองเรื่องคนเดียวส่วนตัวคือกูไม่เกี่ยวก็ไม่ต้องให้กูยุ่งเออ ไม่เกี่ยวคือไม่ต้องให้เกี่ยวไม่ต้องให้ยุ่งไง ก็อะไรที่พูดให้ฟังด้วยก็ก็รับฟังแค่นั้นเองแต่ว่าก็ไปฝากก็ของคุณไปฝากก็ไปฝาก ฝากไข่กูจะฝากบ้างอะไข่เดี๋ยวกูฝากบ้างไงเนาะ
ฝากกับพยาบาลเหรอ
แล้วกูจะฝากบ้างไข่เนี่ยเดี๋ยว เอ้ยพรุ่งนี้ไปฝากไข่กันไว้สองใบ ฝากไข่เนาะ
แล้วเอาเอารหัสที่ฝากมาด้วยนะจะไปขโมย
อะไรนะ
เอารหัสที่ฝากมานะจะไปขโมย
ที่ฝากคืออะไร
รหัสที่ฝากไข่ไงฝากไข่มันต้องมีรหัสผ่าน
อ๋อ
จะไปขโมยไข่แล้วพี่วีก็จะไม่มีไข่ต่อไป
อ๋อ
ไม่สามารถไปเจอผู้หญิงหน้าไหนชะนีตนใดได้
เออ
เพราะไข่อยู่กับมัมมี่แล้ว
ก็เอาไปแต่ไข่งั้นน่ะ
ไข่มันอยู่ข้างหน้าหลังนะ
ไม่
ลืมไปแล้วอ่ะจอดนานไง
ก็เอาไปแต่ไข่อ่ะไม่ต้องเอาอะไรอ่ะ
มาไปที่อยู่กับไลฟ์สดไปหนูปลายมารอแล้ว
จะกลับบ้านเหรอ
มาสอนเนี่ยเพิ่งมาสอนปลายเพิ่งมาถึง
อ๋อกูว่าแล้วเห็นบอกแอร์บอกกลับบ้านแล้วเอามาใหม่
ใช่
กินข้าวยัง ไป
อุ้ยลืมลา เดี๋ยวทีเดียวลืมสวัสดีทุกคนทุกคนค่ะเอ่อปายรออยู่นะคะปายมาถึงเมื่อกี้แล้วตั้งแต่สิบนาที แต่ปายเพิ่งมาถึงแล้วเดี๋ยว อ่ะแคปให้แคป รัก daddy นะคะ เดี๋ยวนี้นัดไว้ก่อนนะก่อนไลฟ์สดวันที่ห้า
อะไร
หนูจะไปหาก่อนโอเคไหม จะไปให้ไปให้กำลังใจก่อนแล้วก็ค่อยไลฟ์ก็ตอนไลฟ์ก็หนูจะกลับโอเคไหม
ไปไหน โอเคโอเค
ดีต้องว่าเจอวันนั้นไลฟ์สดห้าโมงหรือสี่โมง
อืมอืม
เริ่มสี่หรือห้า
สี่โมง
อ่ะบ่ายสามครึ่งเจอกันโอเค
อืม
ไป ตอนนี้หลับร้องไปแล้ว
ก็คุยกันต่อทุกคน นะครับก็คุยกัน หรือไม่คุยละ เบื่อยัง เบื่อฟังพี่วีพูดยัง เบื่อฟังพี่วีพูดยัง หืม ก็นะครับก็ไม่มีอะไรเอาสรุปเลยสรุปเลยวันนี้นะครับ ก็คือพี่วีก็มาไลฟ์เพราะว่าพี่วีไม่ได้ไลฟ์นานมากแล้วนานมากนะครับแล้วก็เจอกระแสโอ้ดำมงดราม่าหลายเรื่องมากเรื่องคีมูคีม้าเยอะมากแล้วก็เรื่องไม่เป็นเรื่องเยอะมากซึ่งมันต้องเอาเรื่องงานไว้ก่อนนะเรื่องพวกนี้ต้องเคลียร์ทีหลังเพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องแบบ มันไม่ใช่สาระสำคัญอะไรมากมายเราไม่ได้ให้ความสำคัญกับอย่างนี้ขนาดนั้นเข้าใจไหม มันเป็นแค่ขยะเปียกที่เราต้องเออเดี๋ยวค่อยๆเก็บ เดี๋ยวมันก็แห้งดอกแห้งเราจังเก็บก็ได้เพราะเป็นหยังมันเป็นขยะเปียกมันไม่ใช่เรื่องที่ต้องเราต้องมาคุกคีมาต้องมา เรื่องที่ต้องมา เสียเวลากับกับมันขนาดนั้นเข้าใจไหมกับเรื่องที่เขาเอาเราไปพูดไม่ดีเรื่องของอะไรก็ตามปากไผปากมันความรู้สึกไผความรู้สึกมันเราก็ความคิดไผความคิดมันนะครับก็เลยบ่ได้ไปสนใจหยังปานนั้นเลยบ่ได้สนใจผู้ใดนะครับบ่ค่อยได้ไปสนใจเรื่องราวหมู่นั้นเพราะปานใด คันเว้าบ่ดีมากกูก็ส่งทนาย เว้าบ่ดีมากก็คือส่งทนายอย่างเดียวนะครับส่งทนายอย่างเดียวเนาะ ส่งทนายอย่างเดียวอืมนั่นล่ะ สำหรับพี่วีกับครูก็ อย่างนี้แหละ อืม นะครับ ก็อยู่กันไปนะครับเราไม่ได้มีแต่มุมที่ เราไม่ได้มีแต่มุมที่ต้องหวานใส่กันตลอดเวลาเราต้องมีมุมที่มัน คิดว่า เรามีอะไรเราก็แสดงออกมาให้หมด เราเป็นยังไงเขาเป็นยังไงคือช่วงนี้ไม่ใช่ช่วงที่ต้องแบบ ไม่ใช่ช่วงที่ต้องแบบ คือปั้นหน้าเข้าหากัน มันเป็นช่วงที่ต้องแบบใช้เวลา ดูแลพฤติกรรมของกันและกันใช้เวลาละลายพฤติกรรมของกันและกันแล้วก็เป็นช่วงที่เราต้อง เราต้องจำเป็นที่จะต้องอยู่ร่วมกันให้ได้นะครับเราต้องเรียนรู้ซึ่งกันและกันเราต้อง มีข้อดีเราก็แสดงมามีข้อเสียเราก็ต้องแสดงออกมาเพื่อให้อีกฝ่ายได้เห็นแล้วก็ให้เขาได้รู้ว่าเราเป็นอย่างนี้เราจะแก้ยังไงถ้าแก้ไม่ได้ก็ต้องยอมรับให้มันได้ทั้งเขาทั้งเรานะครับ เราก็ต้องอยู่อย่างนี้เพราะว่าเราจะต้อง เราก็ต้องจะต้องอยู่ด้วยกัน อยู่แล้ว ใจไหม เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมุมหวานๆเราก็มี หวานนี่แหละ เราก็เป็นคนเขินๆเขินๆในช่วงหวานๆก็หวานๆนะครับช่วงที่แบบต้องเรียนรู้กันก็คุยกันในช่วงที่มันเป็นปัญหาอะไรมีปัญหาอะไรกันเราก็ต้อง คุยกันอธิบายเหตุผลให้กันฟังนะครับ แล้วก็คุยกันด้วยเหตุด้วยผลเพราะว่าเราก็เป็นผู้ใหญ่แล้ว เนาะ แล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับที่ สละเวลามาดู นะครับแล้วก็เดี๋ยว เดี๋ยวจะไลฟ์ให้ดูจะไลฟ์ให้ดูใหม่เดี๋ยวจะดูว่าเขาเป็นยังไง นะครับเราจะได้ดูว่า เขาเป็นอย่างเงี้ยเขาเป็นอย่างนี้จริงๆไหม อ่าอยู่ด้วยกันอาจจะมีรายการแบบ พนมแฉครู พนมแฉครู แฉครู อะไรเงี้ย อาจจะเป็นรายการแบบ ต่อ ต่อให้ก่อนนะ ต่อให้ก่อน ต่อให้ก่อน ให้เขาได้แบบได้พูดก่อนมีอะไรเขาก็พูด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 ไปเราก็ใช้ตั้งรายการต่อให้ก่อน อ่าเอาคืนที่หลัง อ่า แล้วก็จะได้เห็นว่าเขาเป็นยังไง จริงๆแล้วเอาจริงเวลาเวลานั้นเอาเข้าจริงๆเขาไม่ทันเรานะ จริง เขาจะไม่ทันเราเลยคือเวลาเขาพูดอะไรเขาเราจะดักทางทั้งหมดเลย เออดักทางทั้งหมดเลยนะมีเป็นคนที่แบบดักทางทั้งหมดเลยคือเป็นคนที่เดาใจได้ ว่าพูดอย่างเงี้ยต้องการแบบไหนพูดแบบนี้ต้องการอะไรพูดแบบนี้คือหมายถึงอะไร ทำอย่างนี้ สื่อถึงอะไร อะไรอย่างเงี้ย ทำไมเราเข้าใจวะ เพราะฉะนั้น เราต้องแกล้งเขา เราจะแกล้งเขา <laughs> แล้วก็รับเชิญเข้ามาเป็นช่วงพนมนั่งฟัง แต่จริงๆบางทีเขามีอะไรเขาก็อยากจะพูดเขาก็พูด มีอะไรอยากจะพูดเขาก็พูดเขาอยู่คนเดียวมาโสดมาสิบกว่าปีเขาก็ต้องพูดตั้งแต่ไล่ตั้งแต่ปีแรก เขาก็จะต้องไล่ตั้งแต่แบบ ปีแรกอุ้ย อุ้ย อุ้ยไม่ได้นะปีแรกอะถ้าพูดมาตั้งแต่ปีแรกเนาะลองเอา ลองเอาอุ้ย หนึ่งปีสามร้อยหกสิบวัน สิบปีก็สามพันหกร้อยวัน เอาประมาณสามพันหกร้อยวัน หนึ่งวันมียี่สิบสี่ชั่วโมงก็เท่ากับแปดหมื่นหกพันชั่วโมง เอามาหารสองออกไปก็ อ่าเหลือสี่หมื่นสามพันชั่วโมง อุ้ยถ้าเขาจะพูดสิบปีนะเขาต้องพูดประมาณสี่หมื่นกว่าชั่วโมงเลยนะทุกคน ไหวเหรอ ตายไปเกิดชาติหน้ามันยังพูดไม่หมดเลยเนี่ย ใช้เวรใช้กรรมบ่นกันอีกบ่นกันแล้วบ่นกันอีก เกิดมารักกันบ่นกันแล้วบ่นกันอีกนี่แหละ เป็นช่วงพนมนั่งฟัง ก็ ใช่ใช่ใช่พูดตลอดชีวิตนั่นแหละนี่เราก็จะต้องฟังเข้าไปอย่างนี้แหละก็เป็นความความก็เป็นกิมมิคเล็กๆนะกันอยู่ด้วยกันมันก็ต้องมีพูดกันบ้างมีทะเลาะกันบ้างมี รักกันบ้างมี ถูกใจบ้างไม่ถูกใจบ้างก็มีนู่นนี่นั่นบ้าง บ้างก็บ้าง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 ก็บ้างไม่บ้างก็บ้างแหละบ้าง ก็ก็นั่นแหละก็ดึกๆก็บ้าง อืมมันก็บ้างแล้วก็หลังข่าวบ้างอะไรบ้างก็ดูหนังไปด้วยกันอืม ก็ เช้าเช้าบ้างอะไรเงี้ยก็ ตื่นมา ล้างหน้าดูแลนู่นนี่นั่นก็บ้าง โอเคไปละ สวัสดี สี่พัน คนด้วยไปละ นะครับสวัสดี สี่พัน คนที่เข้ามาเมื่อกี้เราออกไปแล้วนะครับ ก็ บ้าง เงินนกบอกแอบไปดูครูหน่อยก่อนปิด จริงเหรอ ไม่กล้าไปอ่ะ ไม่กล้าไปจริงไม่กล้าไปคุณนกเดี๋ยว ไม่กล้าไป เผื่อเขา ต้องการแบบสเปซไงพื้นที่ในการสอนในการอะไรคือพี่วีต้องบอกก่อนเลยว่าถ้าตรงเนี้ยใครเข้ามาพี่วีส่องได้หมดเลย เพราะว่าเป็นพื้นที่พี่วีใช่ไหม แต่ถ้าพี่วีต้องไปที่อื่นพี่วีต้องไปทำเรื่องตมก่อนว่า คือจะผ่านประตูเขาก็ไปได้ไหมจะผ่านเข้าไปในห้องเขาได้ไหมเขาทำอะไรอยู่เขาทำงานอยู่หรือเปล่าเขาอาจจะพูดเรื่องส่วนตัวอาจจะทำธุระส่วนตัว อะไรอย่างเงี้ย เนาะเอาอย่างนี้ดีกว่าเอาอย่างนี้ดีกว่า เพราะต้องเข้าใจด้วยต้องเข้าใจด้วยว่าไม่ไม่ใช่ว่าเราจะเอากล้องไปส่องใครอย่างเงี้ยได้ไม่ได้นะครับเราต้องให้เกียรติเขาเพราะว่าหนึ่งเขาเป็นสถานที่ของเขาบางทีเขาอยากต้องการแบบ พื้นที่ส่วนตัวอย่างนี้ไหมบางทีเขาบางทีเขาอาจจะต้องการแบบ แบบช่วงเวลาสั้นๆส่วนตัวอะไรเป็นช่วงส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ย แอบแอบก็ไม่ได้จริงๆแอบแอบก็ไม่ได้ แต่อะไรที่ไม่ได้เนี่ยกูชอบชอบไปก่อนไปดูก่อน ไม่ต้องการอะไรกดอะไรทั้งนั้น กูชอบนักอะไรที่ไม่ได้เนี่ย กูชอบนักอะไรที่ไม่ได้เนี่ย ฉะนั้นกูต้องไปดูก่อน เมื่อกี้แบบกำลังมีสาระเลยนะกำลังแบบ โอ้น้องใช่พี่วีใช่แล้วก็ครึ่งหนึ่งก็แบบไปดูไปดู
เสียงพี่เออะเวลาไลฟ์ยังแบบ
นะ
ยังมัน
อ๋อ สวัสดีครับ
อะไร
อุ้ยอุ้ย
ความรักนำทางมา
อู้
อะไร
ผมปิดแล้วได้ไหมเนี่ย
เด็กประเด็นคือเดี๋ยวกินลูกชิ้นหมดก็คือกลับ
ปิดปิดไม่ทันแล้วปิดไม่ทัน
ความรักนำทางมา
อะไร
ปิดไม่ทันแล้วเสียง
สวัสดีครับ
สวัสดีด้วยสวัสดีปายด้วยนะครับ
ก็เสียงมาแล้ว
สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับเอาสวัสดีตรงนู้นด้วย สวัสดีตรงนี้ด้วย
ปิดปิดแล้วก็คงไม่ทันแล้วว่าเสียงมาแล้ว
ดูสิทุกคน daddy เขาคิดถึงมีมากจนต้องเดินตามมาคิดดูสิอย่างนี้ไม่ได้แล้วนะทุกคนหลานต้องมาแล้วนะไปซื้อ เอ็ม ร้อยห้าสิบให้พี่วีเดี๋ยวนี้ไป
ไม่ต้องใช้เอ็มร้อยอ่ะ
เออ
จะเป็นเอ็มร้อยของเอ็มร้อยเลยไร้สาระ
ดูดิทุกคนเขาทนไม่ไหวเขาต้องเดินตามมาตึกนี้เลยอ่ะ
เดี๋ยว
ต้องสองห้องนะทุกคนไม่ธรรมดา
ทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะกวาดทุกคนไปอยู่ในไลฟ์พี่บีนะครับเดี๋ยวผมจะปิดไลฟ์นะครับ
ครับทุกคน
พี่วีก็จะไปแล้วเนี่ย
<laughs> เดี๋ยวผมกวาดไปหาไลฟ์พี่บีนะครับ
เดี๋ยวพี่วีก็จะไปแล้ว
เอา น้อง
หืม
นี่ดูทุกคนเรียนห้าทุ่มครึ่งรักครูมาก
เปลี่ยนห้าทุ่มครึ่ง
บอกแล้วว่าไปไหว้พระใสมาไปไหว้ที่ปราที่หนองคายมากลับมาปั๊บแฟนพาไปกินข้าวครั้งแรก
ขอผัว
ได้เลย
ขอผัวเหรอ
ได้แฟนดีแฟนน่ารักแบบไปเรียนตั้งแต่เมื่อวานถึงวันนี้ยังไม่ได้หยุด
ไป
มันอยู่ที่ว่าครูไปบนขอว่าอะไรมากกว่า
เรียนเลย
บอกบอกบอกฟันดีแล้วก็ปิด
ขอผัว ไป
ครูตอบ
ปิดไลฟ์ให้
สวัสดีนะครับทุกคน
ไปบน ครูตอบไปบนขอให้ปาย
ใช่ปลายกลายเป็นอากาศไปแล้ว
ครูตอบไปขอบนบนขอให้ปายร้องเพลงพอพอพอที่สุดประสบความสำเร็จทุกอย่าง
สาธุครับ
อืม
หน้าตากูจริงใจไหม
หลับฝันดีแล้วไม่
ไม่ได้ขอเลยไม่มีเลย
หลับฝันดีราตรีสวัสดิ์นะครับทุกคนบ๊ายบาย
สวัสดีราตรีสวัสดิ์ทุกคนตรงนั้น
สวัสดีนะคะ
ปิดเลยปิดเลยปิดเลย
สวัสดีตรงนั้นนะครับ
โอเคครับขอบคุณครับ
ครับ
ราตรีสวัสดิ์ตรงนั้น
ทุกคนต้องเอาช่วยใจช่วยไปนะทุกคนอาจจะงงว่าทำไมวันนี้จะต้องมาเรียนกันดึกดื่นขนาดนี้เพราะว่าพรุ่งนี้ก็จะไปติดงานติดติดกันสามสี่วัน
อุ้ย อันนี้อันนี้ขาตั้งกล้องใคร
มันอยู่นี่ครับไม่รู้เหมือนกันครับ
ดีเดี๋ยวอย่างแกงก็เป็นคนเอามาให้เอง
มัน อ๋อเหรอ อ๋อเหรอ ไม่ใช่ไม่ใช่มันมีอันอย่างมันมีอันอย่างนี้อีกประมาณสามอันมันหายหมดเลยตอนนี้ไม่มีกล้องขาตั้งกล้องใช้เลย
ของมัม วันนั้นเราเอาของพี่บีมา ไม่ใช่อันนี้เนาะ
เหรอ
นานละ
อืมแต่ว่าไวบอร์ด
พังแล้วต้อง
ที่
อะไวบอร์ดนี้ลืมเพราะนี้ไม่ใช่ของเราไม่ใช่ของ
ที่ ที่ให้เด็กเอามาให้เหรอ ใช่ไหม ที่ให้เด็กๆเอามาให้เหรอใช่ไหม
มาขวา
มันไม่ใส่ชุดนอนมาเลย
ฮะ
ใส่ชุดนอนมาก็กลับมานอนกับดีวันนี้ก็มานอนกับดี
มัน
นั่นไง ผมไม่รู้จะพูดอะไรเลย
อาบน้ำแล้วกูล็อกห้องเลยเด้อ
อ้า
แล้วดีๆนะ
ว
เรียนเรียนอยู่กับปายดีๆมึนๆเดินขึ้นมาเลยนะ
ไม่ได้
โอ้ย
ไป
น้ำตัว
ไปตรงนู้น
ฉันมาทำอะไรที่นี
ปอย
หืม
่
หอมหอมก่อนเดี๋ยวฉันจะเดินไป
อะไร ไม่เอา
เร็วเร็ว
ไม่เอา
เร็ว
อืม
อ่ะอ่ะก่อน
เอาร้องเพลง ไปแล้วจะไปแล้ว
บ๊ายบายนะครับทุกคน
ทุกคนโอเคไหมทุกคนโอเคไหม
เดี๋ยว จะเอาขามันไปเหรอก็ให้มันแล้ว
ไม่ได้เอาไปก็เอามานี่เฉยๆโอ้ยอะไร เอามาให้นี่แหละ อุ้ย
เป็นอากาศ
อืมขาดเลย <laughs> อะไรไป แหม
ป้ายมาทำอะไรที่นี่
เป็นไงมั่งไปไหนมาวันนี้ลองเล่าให้ฟังหน่อย
ก็ไปดูที่ของพี่สิงห์ใหม่ครับ
เอออ๋อที่ใหม่ที่ใหม่
ที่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 เราจะจัดคอนเสิร์ต
เอา
มันจะเป็นธีมริมไอเป็นมีบ่อน้ำนะครับแล้วก็มีเวทีที่เราวางแผนไว้แล้วก็จะเป็นจุดกลางเต็นท์ครับ
อืม อืม
เป็นบรรยากาศดีมาก อยู่ภูเวียงครับเป็น
เหรอ ไปดูจะได้ไป
แล้วก็ พาบักยักษ์ไปลุย
เออเป็นไงบ้างติดขี้ตมบ้างไหม
มาครับ ไม่ติดครับดีนะมันไม่มีขี้ตม
ไปโฟร์วิวไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวดีพาหนู เดี๋ยวดีพาหนูไปเที่ยวบ้าง
อะไรนะ
พาหนูไปเที่ยวบ้าง
ไอพี่บี
ไป
คุมงานก่อน
บอกอย่าจะเซอร์พงเซอร์ไพรส์ จะพาไปเที่ยวบ้างไปเซอร์ไพรส์จะพาไปไหนจะพาไปเลย บอกมันจะเซอร์ไพรส์ไหมล่ะ
อืมมันเซอร์ไพรส์นะครับเป็นการเซอร์ไพรส์
เออ
แสบคู่นะคะ
เออ
นี่ครูตอกรักกำลังรับมือกับอะไรอยู่ในห้องเรียน อืม
ไปแล้วไปแล้วมีคนบอกอยากเห็นด้วยไปแค่นั้นเอง
ขอบคุณค่ะมา
ก็เลยมา
อ้าวไม่ได้มาเพราะคิดถึงมัม
เรียนไปมาเถอะ
ก็มาคิดถึงเลย
โอ้กอด
โอเคพอแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเราอ่ะ
เยอะ
story ก่อน story story
เอา story ทำไม
ฉันมาทำอะไรที่นี่
โอ้ตาย
โอ้ตายแล้ว
เดี๋ยวนะเอานี่ หืมหืม
ลงรูปก่อน ฉันมาทำอะไรที่นี่ ที่ที่เธอ
เอาไม่ได้ไม่ได้เอาใหม่
ได้แล้ว
ไม่ใช่มันไม่ได้เอามาเออมันกดไม่โดน
มันเป็นตามวัฏจักรที่ได้ก็คือไม่ได้ ได้ก็คือได้
ไป ไปไป
แต่งรูปก่อน
ไปบทอะไรไป
เสร็จกี่โมงเนี่ย
น่าจะโอ้โหน่าจะสองชั่วโมงอะครับ
สองชั่วโมงเหรอนี่กี่โมงวะเนี่ย What's time is
อันนี้ก็ซ้อมเสร็จแล้วเหรอของจริงไว้สิซ้อมเสร็จยัง
ฮะ
เสร็จแล้ว
โอเคโอเค
อุ้ยซ้อมเสร็จไวเนาะ ของจริงไว้ก่อนต้องมีตีสอง
เจอกันแทบทุกวันแต่ว่าพี่วีส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยจะได้ ไม่ค่อยจะได้ทำออกโซเชียลเท่าไหร่ไม่ค่อยได้ถ่ายรูปนะครับพี่วีก็ไม่ค่อยได้ถ่ายรูปเท่าไหร่ นะครับก็ไม่ได้ค่อยได้โพสต์ เฟซก็ไม่ได้โพสต์ TikTok ก็ไม่ได้ลง อ่า อะไรก็ไม่ได้อะไรนะครับไปถ่ายงานก็ไป ถ่ายงานก็ไปไปงานไหนก็ไป ก็ไปนะครับ นี่ครับก็ไปไหนก็ไป ไปหานุกพอแล้วลูก พอก่อนค่ะพอก่อนนะคะ อืม พอก่อนลูก อืม อันนี้ไม่ใช่แบบได้คืบเอาศอกนะ ได้คืบเอากระโดด เข้าใจไหม ได้คืบเอากระโดด ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น ใจเย็นเย็น เดี๋ยววันหลังไม่ให้ไลฟ์ชนกันละเดี๋ยวกูให้ใครคนใดคนหนึ่งถือกล้องแล้วก็เดินทั่วออฟฟิศเลยดูแค่คนเดียวพอ ไลฟ์แค่คนเดียวแล้วก็แบบเอากล้องไปตามส่องทุกคนเลยเอาในบ้าน อืมใครอยู่บ้านไหนก็ขับมอไซค์ตามไป โอเคพอแล้วพอแล้วทุกคนสำหรับวันนี้ขอทุกคนนอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์นะครับแล้วก็สวัสดีทุกๆคนด้วยนะ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนด้วยที่ส่งขวัญมาให้แล้วก็ส่งนู่นนี่นั่นมาให้เยอะแยะเลยของกงของกินนะครับเซ นี่มาหาผู้สาวเนี่ยผู้สาวนี่สิก็จิล่าเมื่อบนเหรอเนี่ย
ต้องว่าจังได
อืม อืม
<laughs> ต้องว่าจังได
ต้องว่ายังไงคืออย่าง
ต้องบอกว่า อ่า มีอย่างอ่ะ
หยังเหมา
<laughs> ไม่ต้องบอกว่าไปยัง
คิดถึงนะครับ
อ่าคิดถึงทุกคนนะครับอ่าฝากติดตามผมด้วยนะครับเฟซเอ่อก็สุริยาวุฒิบุษราคำนะครับ
ฝากเฟซอีกแล้ว
ครับผมกำลังเรียนเกมอยู่
เกมนี่อย่างโอ้ย อืม
ครับ
โอเค
ขอบคุณครับบ๊ายบายครับบ๊ายบาย
โอเค bye bye ทุกคนแล้วเจอกันใหม่ในไลฟ์ครั้งต่อไปนะครับ bye bye อืม ฝาก bye bye ทุกคนเรียนหนังสือพร้อมเด้อ ขอให้นอนหลับฝันดีขอให้ได้บุญหลายๆเออ อืมอันนี้ล่ะ ซุมไปหนังสือก็แค่นี้ล่ะเด้อ หูจักอยู่ดอกว่าแอบเบิ่งอยู่น่ะแอบซ่องน่ะ เออซ่องว่าเขาสิเว้าพื้นหยังกูบ่นอเขาสิด่ากูบ่นอกูสิเอาหยังไปเว้าให้มันดีอีกดีนอเศร้าคิด เข้าใจบ่